COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปดข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สามสิบค่ะ ซาอูลตรัสกับดาวิดว่า เราพร้อมจะยกเมราบลูกสาวคนโตของเราให้เป็นภรรยาของเจ้า แต่เจ้าจงรับใช้เราอย่างกล้าหาญ และต่อสู้ศึกสงครามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะซาอูลดำริว่าเราไม่ต้องลงมือเองปล่อยให้พวกฟิลิสเตีย กำจัดเขาดีกว่า ดาวิดทูลซาอูลว่า ข้าพระบาทเป็นใครกัน ครอบครัวของข้าพระบาท หรือตระกูลของบิดาของข้าพระบาทเป็นอะไรในอิสราเอล ที่ข้าพระบาทจะได้เป็นถึงราชบุตรเขย แต่เมื่อถึงเวลาที่จะยกเมราบราชธิดาของซาอูลให้แก่ดาวิด ซาอูลกลับยกนางให้แก่อาริเอลจากเมโฮลา ฝ่ายมีคาราชธิดาของซาอูลหลงรักดาวิด ซาอูลทรงยินดียิ่งนักเมื่อได้ทราบเรื่องนี้ ซาอูลดำริว่าเราจะยกนางให้เขาจะได้ใช้นางล่อเขาและยืมมือพวกฟิลิสเตียเล่นงานเขา ซาอูลจึงตรัสกับดาวิดว่านี่เป็นโอกาสอีกครั้งที่เจ้าจะมาเป็นลูกเขยของเรา ซาอูลจึงสั่งมหาดเล็กว่าจงไปพูดกับดาวิดเป็นการส่วนตัวว่าดูเถิดกษัตริย์ซาอูลทรงนิยมชมชอบท่านมาก ข้าราชบริพารทุกคนก็ชอบท่าน บัดนี้จงมาเป็นราชบุตรเขยเถิด พวกเขาก็บอกข้อความเหล่านี้แก่ดาวิด แต่ดาวิดตอบว่า ท่านคิดว่าการเป็นราชบุตรเขยของกษัตริย์เป็นเรื่องเล็กหรือ ข้าพเจ้าเป็นเพียงคนจนที่ไม่มีใครรู้จัก เมื่อคนรับใช้ของซาอูลมาทูลรายงานตามที่ดาวิดกล่าว ซาอูลก็ตรัสว่าจงบอกดาวิดว่ากษัตริย์ไม่ต้องการสินสอดอะไรนอกจากหนังหุ้มปลายองคชาตของชาวฟิลิสเตียร้อยคน เพื่อเป็นการแก้แค้นศัตรู แผนการของซาอูลคือยืมมือชาวฟิลิสเตียกำจัดดาวิด เมื่อมหาดเล็กนำความนี้มาแจ้งดาวิด เขาก็รับข้อเสนอนี้ด้วยความยินดี ฉะนั้นก่อนถึงเวลาที่กำหนดไว้ ดาวิดกับพรรคพวกก็ออกไปสังหารชาวฟิลิสเตียสองร้อยคน และนำหนังหุ้มปลายองคชาตครบจำนวนมาถวายแด่ซาอูล เพื่อเขาจะได้เป็นราชบุตรเขย ซาอูลจึงทรงยกมีคาราชธิดาให้แต่งงานกับดาวิด เมื่อซาอูลทรงตระหนักว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับดาวิด ทั้งมีคาราชธิดาของซาอูลเองก็รักดาวิด ซาอูลก็ยิ่งกลัวดาวิดและเป็นศัตรูกับเขาไปตลอดชีวิต ทุกครั้งที่ นายทัพฟิลิสเตียรบเข้ามาโจมตีดาวิด จะประสบความสำเร็จในการต่อสู้ กับศัตรู มากกว่าทหารอื่นๆของซาอูล ชื่อของดาวิดจึงเลื่องลือไปทั่ว ใคร่ครวญด้วยกันค่ะ เมื่อดาวิดเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ซาอูลก็ยิ่งระแวงแล้วก็กระวนกระวายใจ พยายามที่จะหาวิธีกำจัดดาวิด เนื่องจากว่าดาวิดเป็นคนจนที่ไม่มีคนรู้จัก ซาอูลจึงสบโอกาส ที่จะเสนอค่าสินสอดเป็นหนังหุ้มปลายองคชาตของ ชาวฟิลิสเตีย ในข้อที่สิบห้า เป็นค่าสินสอดซึ่งดาวิดอาจจะต้องแลกด้วยชีวิตของเขา เป็นแผนการของซาอูลที่จะยืมมือพวกฟิลิสเตีย กำจัดดาวิด แต่ดาวิดกลับมาอย่างปลอดภัย พร้อมทั้งนำสินสอดมาถวายสองเท่าที่ได้ตกลงกันไว้ เพื่อขอรับพระธิดามีคาไปเป็นภรรยา ที่จริงแล้วดาวิดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เมราบลูกสาวคนโตของซาอูล แต่เพราะซาอูลไม่รักษาสัญญา เขายกลูกสาวคนโตให้แก่อาดรีเอล เพราะคิดว่าดาวิด จะต้องตายในสนามรบ แต่เมื่อแผนการของซาอูลล้มเหลว ความโปรดปรานของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดนั้น ไม่เพียงปรากฏ ความ สำเร็จทางการทหารเท่านั้น และในด้านของความรัก มีคาและก็โยนาธาน บุตรของซาอูลยังรักดาวิดด้วย เหตุการณ์นี้ไม่ได้ทำให้ซาอูลกลับใจ แต่ยิ่งเกรงกลัวดาวิดมากขึ้น สิ่งที่จะนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ เราได้เรียนรู้แบบอย่างชีวิตที่ล้มเหลวของซาอูล และยังไม่ยอมแก้ไข ในสิ่งที่ผิดพลาดไป แต่ให้ ความรู้สึก นำหน้าการเชื่อฟัง ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเตือนสติ พวกเราให้ พวกเราได้เรียนรู้และแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด โดยยึดหลักความจริงของพระเจ้าเสมอ พวกเราจะระมัดระวังคำพูดเมื่อพูดไปแล้วต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูด และเมื่อสัญญาสิ่งใดไว้ให้เรารักษาสัญญา เราจึงควรคิดก่อนที่จะพูด หรือสัญญากับผู้ใด ให้รักษาสัญญาเพื่อ เราจะถวายเกียรติพระเจ้าผ่านชีวิตของเราด้วยกัน อธิษฐานด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณพระบิดาที่ทรง รักเรา คอยสอน คอยเตือนสติเราในทุกๆวัน ไม่ให้หลงผิดไป คอยปกป้องแล้วก็เสริมกำลังเราในยามอ่อนล้า เราซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระองค์ เราจะเชื่อฟังซื่อสัตย์ต่อพระองค์ จะไม่ให้สิ่งใดสำคัญกว่าพระคุณความรักของพระองค์ กราบทูลอธิษฐาน ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ